มาค่ะ วันนี้เราจะเอาใจสายโหดเลยนะคะ ลูกค้าที่สายโหดจะต้องลองเลยนะ มาม่าผัดน้ำพริกเผาสูตรของร้านปลาสลิดแม่สงวนนะคะ นี่เราเตรียมเครื่องให้พร้อมเลยนะคะ ตั้งกระทะ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมัน สิ่งสำคัญนะลูกค้าเรามีเนื้อสัตว์หรืออะไรที่เราอยู่ในตู้เย็นเราใส่ไปได้เลย ทางร้านก็จะใส่ไข่ไปด้วย ใส่ไส้กรอกใส่ไข่นะ ผัดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงของซองมาม่าก็เตรียมมาให้นะ แต่มันยังแซ่บไม่พอเราต้องเติมน้ำพริกเผาของสูตรร้านปลาสลิดแม่สงวนลงไปด้วยนะคะ นี่มันจะหอมกรุ่นเข้มข้นมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลวกมาม่าพอสุกเท่านั้นนะคะ อย่าเอาเส้นนิ่มมากใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็จะผัดนะ สูตรเด็ดของเราคือบุบพริกขี้หนูสวนลงไปด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ใส่ผักตามที่เราชอบใจหรือที่เรามีอยู่ในตู้เย็นเลย แล้วก็เพิ่มความหอมหน่อยใส่ใบกะเพรานะ สายโหดต้องลองนะคะ ทานกันได้ทั่วทุกคนเลยครับ อย่าลืมสั่งกันเข้ามานะเยอะๆนะคะ